นี่นะครับหมูกรอบเราทอดซ้ำรอบ2มานะครับโดยการใช้น้ำมันร้อนจัดนะครับนี่นะผ่านไป10 นาที นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับ ความกรอบ แล้วก็สีก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะฮะ ตักขึ้นแล้วเราก็จะไปสับ ชิ้นพอดีคำแล้วก็จะนำมาผัดกันนะครับ ลงเยอะได้เลยนะครับใบกะเพรา แล้วก็ผัดซ้ำนะครับ เอาแค่พอผักยุบนะครับ เดี๋ยวไปจัดลงกล่องนะครับเดี๋ยวไปส่ง ลูกค้ากัน สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็น กะเพราหมูกรอบ ราดข้าวนะครับซึ่งเป็นการทำออเดอร์ส่งให้ลูกค้านะครับก็มาดูกันว่าจะมีกำไรหรือเปล่ากับช่วง ที่หมูขึ้นราคาอย่างนี้นะครับมีออเดอร์อยู่40 กล่องจะใช้วัตถุดิบเท่าไหร่แล้วก็ มีส่วนผสมอะไรบ้างมาดูกันครับมาครับ แล้วก็มาดูที่หมูก่อนนะครับวันนี้เป็นหมู3ชั้นส่วนท้องนะครับนี่นะฮะ ผมยกแผ่นมาเลยนะแล้วก็มาหั่นครึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่จะต้ม หมูแล้วก็จะหมักหมูก็จะเป็น น้ำส้มสายชูเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็จะมีขิงนะฮะขิงหัวมาหั่นเป็นแว่นอย่างนี้นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องเปลือกก็ได้นะครับนี่ครับเราจะมีต้นหอม ส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะเป็น เหล็กแทงหนังหมูอย่างนี้นะฮะถ้าผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็นส้อม หรือว่าเป็นมีดปลายแหลมก็ได้นะครับในการที่เราจะแทงหนังหมูอย่างนี้นะครับแล้วผมก็จะมีตะขอ ที่จะแขวนนะครับ แล้วก็จะเป็นเหล็กที่จะ เสียบเข้าไปที่หมูสามชั้นของเราแล้วก็มาแขวนห้อยอย่างนี้ผึ่งแดดนะครับนี่นะฮะถ้าผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็นวิธี ใส่ตะแกรงวางที่ตะแกรงแล้วก็ ผึ่งแดดนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันครับไปครับ เราก็นำหม้อมาตั้งนะครับหรือว่าจะเป็นกระทะก็ได้นะท่านผู้ชมแล้วก็ลงเป็นขิงต้นหอมลงไปเลยครับ แล้วเราก็มาเติมเป็นน้ำส้ม ลงไปครับ อันนี้นะฮะประมาณ1กระบวย ลงไปเลยครับ แล้วเราก็มาลงเป็นเกลือนะฮะ ลงไปเลยนี่นะครับ แล้วเราก็จะมานำหมู3ชั้นของเราลงไปต้มนะครับนี่นะฮะ ลงไปกันเลยครับ นี่นะฮะ ปิดฝาได้นะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้มหมูของเราอยู่ที่ประมาณ45 นาทีถึง1ชั่วโมง นะครับอยู่ที่ความหนาของหมู3ชั้นนะครับแล้วเราก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็มากลับด้านนี่นะฮะพอได้แล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาด เราก็จะมาแทงหนังหมูกันแล้วก็มาหมักกันนะครับ นี่นะครับ หมูเราที่แบบไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาแทงหนังหมูกันแล้วก็จะมาหมักกันนะครับ ก่อนที่จะแทงหนังหมูนะครับ เราก็จะมาบั้ง ให้แบบเป็นร่องนี้นะครับท่านผู้ชมด้านเนื้อนะฮะ กรีดลงไปนะครับ เวลาเรา ทอดเสร็จเราก็จะมาหั่นอย่างนี้นะครับมาหั่นตามร่องนี้ครับ ก็จะแบ่งง่ายรวมถึงตอนหมักนะครับ ตอนที่เราหมักเนี่ย เราก็จะสามารถ นำรสชาตินะฮะที่เราหมักเนี่ยลงไปทั้งเกลือทั้งผงปรุงรสนะครับลงไปด้านในนะฮะรสชาติจะเข้าเนื้อมากกว่านะครับ เราก็จะมาแทงหนังเลยฮะทีนี้ กล้องชัดไหมครับนี่นะฮะ เราแทงนี้นะมันหมูก็จะออกมาตามนี่นะสังเกตดูท่านผู้ชมกล้องซูมๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมฮะ มันหมูก็จะออกมาตามรูที่เราแทงนี่นะครับ ก็จะทำให้ หมูนี่นะแห้งนะครับมันหมูออกเยอะก็จะแห้ง แล้วก็ทอดก็จะกรอบรวมถึง กรอบมากและกรอบนานด้วยนะครับนี่นะครับใช้น้ำส้มนะครับ ลงไปที่หนังหมูนี่นะครับ ท่านผู้ชม ราดลงไปที่หนังหมูนะครับ เป็นการ ไล่ความชื้นนะครับให้ มันหมูนี่ออกมาให้มากที่สุดนะครับนี่นะฮะสังเกตดูนะครับ ให้น้ำส้มเราเนี่ยครับกดๆอย่างนี้นะให้น้ำส้มเราเนี่ยเข้าไปในรูที่เราแทงนี่นะครับนี่นะฮะ มันหมูจะออกมาอย่างนี้นะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะมาลงเป็นเกลือนะฮะลงไป นี่นะครับ จะตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ เมื่อก่อนเขาใช้เป็นผงชูรสกันนะครับแต่ผมปรับเปลี่ยนมาเป็นผงปรุงรสนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับนี่นะครับ แล้วก็ลงผงปรุงรสไป แล้วก็ลงเกลือซ้ำลงไปนะครับ เราก็จะนำเหล็ก มาแทงตรง เนื้อนะชัดไหมครับท่านผู้ชมนี่นะฮะแทงลงไป ให้มาทะลุอีกฝั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น เหล็กตะขอนะครับมาเกี่ยว นี่ครับ เราก็จะนำ หมูสามชั้นของเราหรือว่าหมูกรอบของเรานี่ฮะไปผึ่งแดดประมาณ อยู่ที่ 4-6 ชั่วโมงนะฮะหรือว่าวันไหนที่เจอปัญหาแบบ ไม่มีแดดนะครับก็ใช้เป็นวิธีอบผมก็ใช้วิธีอบนะฮะเป็นสูตรลัดถ้าเกิดว่ามีฝนตกอะไรมานี่ฮะ ผมก็อบเอาถ้ามีเตาอบไฟฟ้านะครับก็ใช้เป็นวิธีอบ ไฟเบา120 องศา ไล่ไปนะครับ รอบละครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับนี่นะฮะแต่วันนี้แดดร้อนจัดผมจะนำไปผึ่งประมาณ6ชั่วโมงเดี๋ยวจะนำมาทอด แล้วก็จะนำมาทำเป็น กะเพราหมูกรอบกันนะครับ
Okay.
หมูกรอบเราก็ผึ่ง อันนี้ผมผึ่ง เกิน6ชั่วโมงเลยนะครับพอดีว่าทำเมื่อวานนะครับวันนี้จะมาทำเป็นข้าวกล่องส่งกันนะครับเครื่องที่จะผัดก็จะเป็นผมจะใส่พริกเป็นพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริก หยวกนิดนึงนะฮะเป็นใบกะเพราเพิ่มปริมาณแล้วก็เพิ่มสีสันนิดนึงนะฮะ ส่วนซอสที่จะผัดก็จะเป็นซอสผัดกะเพราเลยนะครับนี่ง่ายๆนะครับมีซอสไว้ ผัดสะดวกแล้วก็เร็วด้วยนะครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเติมน้ำมัน ทอดหมูกรอบนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันใหม่ก็ได้นะครับใช้น้ำมันเก่าแต่ก็อย่าดำมากนะครับนี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวจะทอดทีละแผ่นนะครับ ใช้เป็นน้ำมันที่ ร้อนปานกลางนะฮะในการทอดค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่นะครับลงไปครับ พอหนังหมูเราฟูขึ้นประมาณนี้นะครับ กล้องชัดนะครับนี่นะฮะ อยู่ใกล้นิดนึงนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะนำไปหั่นเป็นเส้นนะแล่เป็นเส้นที่เราแบ่งไว้นี่นะครับแล้วก็นำมาทอดซ้ำอีกรอบนะครับนี่ฮะ นี่นะครับหมูของเรานะครับทอดรอบแรกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม ให้หนังพองประมาณนี้นะครับเราก็นำมาแล่มาหั่นเป็นเส้นนะครับที่เราแบ่งไว้นี่นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็จะนำลงไปทอดซ้ำนะครับรอบสอง โดยการใช้น้ำมันร้อนนิดนึงนะครับ ลงไปท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่นะครับหมูกรอบเราทอดซ้ำรอบสองมานะครับโดยการใช้น้ำมันร้อนจัดนะครับนี่นะผ่านไป10 นาที นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับ ความกรอบ แล้วก็สีก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็ตักขึ้นได้เลยนะฮะ ตักขึ้นแล้วเราก็จะไปสับ ชิ้นพอดีคำแล้วก็จะนำมาผัดกันนะครับ
Okay.
ตั้งกระทะเติมน้ำมันนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเพราะหมูกรอบเราก็มันอยู่แล้วนะครับเอาพอคั่วพริกนี่นะครับ เราก็ลงพริกกับกระเทียมเลยนะครับนี่นะผมใช้เป็นวิธีโขลกนะครับวันนี้ ความเผ็ดก็ตามใจชอบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมทำเป็นข้าวกล่องก็จะทำเป็นความเผ็ดกลางๆไว้นะครับผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับ พอพริกกับกระเทียมเริ่มแห้งนะครับนี่นะแห้งอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็จะมาลงเป็นตัวซอสผัดกะเพรากันนะครับ ก็ลงไปเลยนะครับ หนึ่งกระบวยนะครับ แล้วก็มา ผัดซ้ำนิดนึงนะครับ ไม่ต้องลงแป้งมันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวมันตัวหนืดของหมูกรอบเราเนี่ยจะทำให้ตัวซอสนี่นะครับ มีความข้นขึ้นมาความเหนียวความหนืดขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงเป็นพริกของเรานะครับพริกหยวกกับพริก ชี้ฟ้าแดงนะครับลงไปเลยนะฮะ อย่าให้ผัดให้พริกเนี่ยช้ำจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราทำเป็นข้าวกล่องนะฮะ ก่อนจะเดินทางไปส่ง ผักจะเละเกินไปนะครับแล้วเราก็มาลงเป็น พริกไทยนะครับซับลงไป เดี๋ยวเราก็มาลงเป็นหมูกรอบของเราเลยครับ จะผัดไม่นานนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหมูจะ หมดความกรอบนะครับ หมูกรอบลงแล้ว เราก็จะผัดให้รสชาติเกาะที่หมูกรอบ นะครับสังเกตดูว่าน้ำซอสเราก็จะมีความหนืดขึ้นมานะครับนี่ท่านผู้ชม พอโดนหมูกรอบเรานะครับ ลงไปกะเพราเลยครับ ลงเยอะได้เลยนะครับใบกะเพรา แล้วก็ผัดซ้ำนะครับ เอาแค่พอผักยุบนะครับ ขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปจัดลงกล่องนะครับเดี๋ยวไปส่ง ลูกค้ากัน นี่ครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาตอนจัดลงกล่องเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกล่องของเรากันนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นกระเพราหมูกรอบ แพ็คใส่ถุงนี้นะฮะเราจะไม่ใส่ลงไปในข้าวนะครับเดี๋ยวข้าวจะแฉะนะครับก็จะมีพริกน้ำปลามีช้อนมีข้าวประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเมนูของเราวันนี้ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกับเชฟชาตินะครับสวัสดีครับ